สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้ผมจะมาอัปเดตบักพริกช่อจีนของเฮาค่ะ พริกช่อจีนพันธุ์ผสมเนาะ ในกระสอบปุ๋ยเหลือทิ้งอะค่ะ ที่บุ๋มปลูกรอบที่สองค่ะ ชุดที่สอง ที่บุ๋มทำการเด็ดยอดไป อ่า ได้จัก ได้จักเดือน ประมาณเดือนกว่าหรือเปล่าค่ะ เนี่ยค่ะ กระจับออกดอกออกผลให้ผลผลิตแล้วเนาะ แต่ว่าบุ๋มก็อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ มื้อนี้อากาศก็ครึ้มๆค่ะ ผมก็เลยรดน้ำ เพราะว่าอากาศมันครึ้มร้อนค่ะ ครึ้มร้อนเนาะ บรรยากาศดีค่ะ ตอนสายๆเช้าๆมานี่ ผมก็เลยได้โอกาสเข้าสวนค่ะ เอาบักพริกช่อมาให้เบิ่ง ให้ชมแต่บักพริกช่อนะคะมื้อนี้ เห็นมันสวยดีค่ะ เบิ่งแหน่เรียวงามคัก ผมว่าต้องเป็นพริกช่อพันธุ์ผสมอะค่ะ เผ็ดมากเลยบักพริกอันนี้ เม็ดแน่นมากเลย เม็ดแน่น นั่นทัดกันไปนะ สงสัยจะเป็นบักพริกขี้หนูสวนค่ะ เพราะว่าหมอมาปลูกลงมันอันนี้เนาะค่ะ มันเหลือ มันเหลือจากสวนเนาะ สวยงาม เหมือนเล็บมือนางเลยค่ะ เป็นอวยสวยขึ้นอยู่ เบิ่งแหน่ เช้ามาแลงมาผมก็มาเปิดมาลูบมาพีมาค้ำอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เบิ่งเพลี้ย เบิ่งหนอน เบิ่ง อ่า เบิ่งความเรียบร้อยเนาะค่ะ เราจะได้แบบว่าถ้าเกิดเราเห็นเพลี้ยจั่งซี้ เราจะได้ป้องกันแล้วก็กำจัดทันเนาะ เนี่ย ไคอยู่บ่มีเพลี้ย เพลี้ยก็ลงเป็นบางส่วนเด้ค่ะ ลงเป็นบางส่วนบางต้น แต่ว่า อ่า ในกระสอบนี่ยังบ่เห็นเลยค่ะ ลงเป็นบางส่วนบางต้น เพราะว่าช่วงนั้นมันมีฝนมาเนาะ เพลี้ยมันจะมักมานำหน้าฝน ช่วงหน้าฝน อากาศบ่ร้อนจั่งซี้ค่ะ เพลี้ยมันจะมักลง ไอ้ซุมที่กำลังออกดอกก็กำลังออกดอกเนาะค่ะ ผมก็ได้รดน้ำเนาะ ผมเห็นอิหยังเป็นแห้งๆนี่ผมก็รดเด้ค่ะ เพราะว่าอยู่ในกระสอบนี่ผมจะใส่พวกฟาง ฟางคลุม ฟางคลุมดินเนาะค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ ถ้าเจอแดดเนี่ยมันจะเฮ็ดให้ดินแห้งค่ะ หน้าดินน่ะแห้งแล้วรากมันก็จะลอยค่ะ หน้าดินแห้งรากมันลอยแล้วมันจะเฮ็ดให้บักพริกของเรานี่เหี่ยว เหี่ยวเนาะ เหี่ยวใบร่วง ดอกร่วงได้ค่ะ ก็พยายามเอาดิ เอาหญ้าคลุม อันนี้ก็จะเป็นบักพริก บักพริกอิหยังเนาะ ต้นส้มๆนี่ เอ้ย ต้นส้มๆว่าซั่น <laughs> ต้นเตี้ยๆ โอ้ย จำบ่ได้แล้ว จักบักพริกหยังเป็นบักพริกหยังแน่เนาะค่ะ เบิ่งแหน่งามคักเนาะ งามอ่อนซ้อนงามฮอดใบมันพู้นล่ะ <laughs> เสียดายอยู่เดะ แต่ว่าบุ๋มก็เด็ดใบมันไปให้เป็ดเดะค่ะ เพราะว่าเป็ดบุ๋มก็กินคือกัน เป็ดบุ๋มก็ยังกินบักพริกเลยค่ะ ส่วนบักพริกอันอยู่ในกระถางเนี่ย บุ๋มว่าต้องเป็นบักพริกมันแน่นอนค่ะเนี่ย เพราะว่ามันหน่วยเหลื่อมๆแหมค่ะ หน่วยเหลื่อมๆเขียวๆแหม บ่รู้อะค่ะ บุ๋มซื้อมากินแล้วบัดนี้ บักพริกเขียวอะบุ๋มไปซื้อในห้างมาเนาะ สามสี่หน่วยช่วงนั้นมันช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวน่ะบักพริกจะแพงค่ะ ไปซื้อมาสามสี่หน่วย พ่อใหญ่เลากินบุ๋มก็เลยกรีดเอาเมล็ดมันไว้ถ้าเพาะ มันก็เกิดมาค่ะ หน่วยเขียวมันยังเกิดอะค่ะ เนี่ย มาเอาไว้ถ้า อ่า เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปเนาะค่ะ เห็นมันเผ็ดบุ๋มก็เลยต้องเก็บไว้ค่ะ เอาเก็บไว้ถ้าเฮ็ดบักพริกป่น บักพริกเผ็ดๆน่ะป่นไว้ เนี่ยยามมื้อเช้ามาก็ได้เก้าอี้น้อย ยกเก้าอี้มานั่งในสวน กับแก้วกาแฟชมผึ้ง ฟังเสียงนกเสียงหยังไปเนาะค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติ ความสุขของคนรักปลูกเนาะ ความสุขของคนมักแบบ มักธรรมชาติอะค่ะ มันรู้สึกสดชื่นดี ผู้ใดเคยหอม ผู้ใดเคยได้กลิ่นดอกพริกค่ะ มันจะคล้ายๆกลิ่นบักแตงมากเลย บุ๋มมักค่ะ เวลามานั่งจั่งซี้มันได้กลิ่นน่ะค่ะ ได้กลิ่นเป็นน้ำหอมคล้ายๆกลิ่นบักแตง บักแตงกวาค่ะ เนี่ยบักพริกของเราเริ่มงาม บ่อยากให้เขาแดงเลยค่ะ บุ๋มอยากให้ บุ๋มอยากชมแบบนี้ไปนานนานค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยหน้าหนาวมานี่ เขาก็บ่ทนหนาวแล้วค่ะ ไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง มองมองมอง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ